สวัสดีค่ะ
ตึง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 อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่กระจกของด้านเหรอ
กระจกแตกทั้งหกดา
อะไรวะ
ไม่เคยดูเหรอรายการอ่ะกระจกแตกทั้งหกด้านชอบมาก
ไอ้เหี้ย
แตกจริง
กระจกใจวะ
ตึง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 
วันนี้สนับสนุนโดยสปอนเซอร์จาก
กูเพราะกูเลี้ยงข้าว
ยาดมทรงพระสงฆ์ทรงมาเตอร์
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะ
ก็จำมาจากเธอเที่ยวไทยทั้งนั้นแหล
อ๋อเหรอ
โอเค
ตึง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 
ะ อ่ะ วันเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเราจะมาพบกับเซโอ๊ย
ใส่กระเทียม
มึงไปนั่งกับอีออนตรงนู้นเลยนะ
ไหน
ไล่ไปไว้ก่อน ตอนแรกมันนั่งตรงนู้น วันนี้เราจะมา React Seventeen นะคะ
Seventeen ใช่เพราะว่า
Seventeen
มีคนขอมาไหม
Seventeen ไหลเฮีย
ไม่มีใครขอแต่เราจะทำเพราะนี่เพลงใหม่ปะ
เพลงใหม่
เคนชนะเคนชนะ
เพราะว่าไม่ได้เป็นกะลาดแอะ ไม่หยุด เป็นกะลาดแต่ไม่ได้เป็นกะลาดแต่ว่าชอบเพลง
พูดถูกแล้ว
มึงช่วยมึงบอกด้วยกูก็กูงงแล้วชื่อ
เออ กะลาดคือชื่อแฟนคลับหมายถึงว่ากูไม่ได้เป็นกะลาดแต่ว่ากูอะชอบเพลง
อ่า
Seventeen แต่ว่าตอนที่ชอบมากๆเลยอะณตอนแรกก็คือชอบมันเซอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้กูชอบมันเซ
แต่ถ้าณตอนเนี้ยที่ยังไม่ได้ฟังเพลงนี้นะคือกูก็ฟังมาถึงล่าสุดก็คือ Home Run อันนี้ของกูส่วนตัวแต่ว่าเพลงที่ให้เลือกล่าสุดแบบเอาใหม่ทั้งหมดที่เคยฟังมากูชอบ
โอ้โหนานเหมือนกันนะ
อูโกชิปจีอานะที่สุด
ดันวันนาคาย
อ๋อ
กูชอบทุกเพลงของ Seventeen เลยพอทุกเพลง
แต่หมายว่าเพลงนั้นอะมันแบบ
มันกินเดินเดิน
และนี่ก็ชอบไอ้นี่
เออ
ชอบตรงเนี้ย
ชอบเพลง Adore You
Adore You
ใช่ไหมที่ใช้โซฟา
ชอบเหมือนกัน อาคินดา
ใช่ไหมที่ใช้โซฟาเออ
เออเออ
กูชอบเพลง
ชอบเพลงนั้น
อาจูไน
เดินวันนาคายตรงเนี้ยเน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 ชอบจำเสียงที่มันขึ้นมาที่มัน
ก็คุณโยโบกิเชีย
อ่าดาว
บัส
นะ
นะคะ
อืม
Nice
ขาม
กูก็ไล่มาหมดแล้วเนี่ยที่กูเคยฟังมา
เออเข้าใจ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบวงเนี้ยเพราะว่า คิดท่ากันเองแล้วบางเพลงก็แต่งกันเองอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าแบบ
อ่า เอออะไรอย่างนั้น happy
อ่ะด้วยความที่ค่ายก็แบบไม่ได้เวอร์มากอะเครดิตเพราะด้วยความที่อ่ะเราก็เป็นแฟนคลับ After มาก่อนนะเนาะ
กูหยิกหัวนมได้ไหม
เราเป็นแฟนคลับ After กับคิตตินมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าเกิดชีไม่ทำเองอะก็ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไง
เออ อืม
ก็เลยชอบชี
พูดถึง After หน่อยได้ปะโกรธมากจริงๆวันนั้นน่ะรอทำอยู่
อืม
แล้วเสือกปล่อยคลิปเที่ยงคืน
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำแล้วจบ
แต่พอได้ดูแล้วแบบ
มันอิ่ม
มันอิ่ม
มันอิ่ม เอาเลยแล้วกัน
เอาเลย
Ready to Love
ไม่กูก็ฟัง Seventeen เยอะเหมือนกันว่าไป
ก็เพลงมัน mass อีดอก
เออเพลงมันพออ่ะ
เออเพลงเพราะจริง
อะจูไน
พัก <gasps> ขึ้นมาก็เวอร์แล้วอะ
ตัวร้องคนเมื่อกี้ เนี่ยคนเนี้ยคน เมนร้องอ่ะยิ่งโตยิ่งหล่อเนาะ
อืม
เนี่ยป่ะ
อืม
โอ้โห
เมนฉันค่ะทุกคน
เรา
อ่ะเออก็จริง
บอกชื่อหน่อยนะกูจำชื่อไม่ค่อยได้
แล้วเขามาตกกัน งอนโอมิกายู
คนนี้ดูลุคดีจัง
โฮชิปะ
อ่ะมัน
โฮชิ เอ็กคุ
เนี่ยดูดิหล่อมาก
หล่อมาก
คือเอาจริงว่า
เลยคน
น้องแขนใหญ่มากเลยนะ
กูอะจำชื่อ ไม่ได้บางคน
กล้าม
เป็นพระเอกได้เลยอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรซึงกวานปะ
เออใช่ใช่
หล่อมากเลยอ่ะแค่นี้หล่อมาก
เวอร์นอน
คนนั้นหล่อมากโอ้ย
ดังจัง
คนเนี้ยก็หล่อ
จุนปะ
เออเออ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อยู่ดีๆเอออูจี
อูจีเออ
อูจี
ดูดอกไม้เวอร์
สมแล้วที่นั่งอยู่ที่ตัมเนลอะ มึงเพลงดีมากเลยอ่ะชุดเสื้อลองแวงด้วยอะ
ใช่ เมนฉันค่ะ
น้องเอดน้องเอด อุ้ยเท่านี้ดี ดีสวยจัง <laughs>
ดีเวอร์อะ
มึงเพลงดีมากเลยอ่ะ
จองฮันอยู่ไหนวะ
น่าจะยังไม่ลองปะ
เมื่อกี้ปะเมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะผมทองอ่ะ
หรือเปล่า อ่ะจองทำผมสั้นผม
เหลือคนนี้
นี่ไงผมทองไม่เขาผมสั้นมาหลายเพลงแล้ว
สั้น อะ ไอ้เหี้ยจำไม่ได้อ่ะ เนี่ยคนเนี้ยจองอันไม่ใช่หรอเมื่อกี้
เปล่า
ไม่ใช่
อ๋อเมื่อกี้จูนเมื่อกี้จูนเออเออใช่แหละ
เออ
ผมทองแหละเออ
ผมทอง
เนี่ยเพลงนี้นางหล่อมากเลยอ่ะ
สีผมเข้ากับหน้าเนาะ
เออ แต่จริงๆกูเมนร้องซะส่วนใหญ่
รู้สึกว่า
คนเนี้ยชื่ออะไรจำไม่ได้
มึงรู้สึกว่ากูชอบคนนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวบอกคนนี้เป็นเมนร้องตอนแรกเลยอะ
นั่นแหละ
ที่พี่เมนบอก ผมเปียกไปของยาวแล้วเหมือนผู้หญิงอ่ะ
อีดอก
มึงเพลงนี้เหมาะกับการที่กูขับรถตอนกลางคืนมากเพลงเนี้ย
อกหักไง feel แบบอกหัก
อุ้ยลองเยอะนะเนี่ยเพลงเนี้ยคนเนี้ย นี่ไงมาแล้ว
เนี่ย อ๋อ
อืม
อยากจบจบเลยเชิด
จะจบจบเลยเชิด
ใช่ คือกูรู้แล้ว
อ่าอ่ะเราก็ไม่บอกอมพนำอยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงชีแต่งเหรอ
จบ
มันจะ
อ๋อ
ไม่น่าจะ
spoil ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นสองคนเออ
รู้สึกว่า Seventeen อ่ะอยากดู performance เวลาเจอ Seventeen อ่ะ
อืม
อยากเห็นอะไรเยอะแบบเวอร์
ใช่ แต่อันนี้ดูแล้ว เพลงมันเบาอ่ะเหมือนท่าเต้นเพลงนี้เขาเต้นกันเบา
หรอ
แต่ว่ากูชอบไงกูชอบแนวเพลงนี้
อ่ะเออ เออแต่เพลงอ่ะเพราะ
เออ ดีอ่ะทุกคน
เพราะว่า แรกๆเพลงมันหนักไงแล้วเขาก็เต้นหนักกันมาตลอดเหมือนเพลงนี้ก็เป็น
อืม
feel แบบว่าตามเพลงอ่ะ
ชิลๆ
ชิล
เรื่อย
บ้าง
ๆแต่ด้วยความที่ member มันเยอะอ่ะ
ๆอืม
มันก็เลยภาพมันก็เลยใหญ่อยู่แล้วอืม
อืม
แต่เพลง Seventeen น่ะกูไม่ค่อยได้ดู MV อ่ะแต่รู้สึกว่า MV นะตัดไวปะ แบบแต่ละคนมันไวไปปะ
แบบเมื่อกี้ไง
เออมันไวมันไว
อ๋อมัน
เพราะคนเยอะด้วยละมั้งเนาะ
มันฉึบฉับไว
เออมันชุบฉับ
เออมันฉึบฉับอ่ะ ก็เลยต้องไปฮะ
13
คือกูก็จำหน้าได้คือวงเนี้ยเป็นวงที่แบบว่ามี character อะจำหน้าได้ง่ายนะรู้สึก
อืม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 
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคนเมนรองที่คิมินบอกว่าหล่อจริงเป็นคนเดียวที่ตอนนี้กูจำชื่อไม่ได้นึกชื่อในหัวไม่ออกเลยว่าชื่ออะไร
คนนั้นน่ะ
มึงนึกชื่อออกปะ
ดีเคเหรอ
หล่อมาก
เออใช่ปะ
ดีเคไม่ใช่ตัวเล็กเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ตัวเล็กมันมี
เอาตัวเล็กชื่ออะไร
โย อะไรนะ
อูอูจีกับโฮชิ
อูจีกับ โฮชิเออสองคน
คนนั้นชื่อดีเคเหรอ
แสดงว่าคนนั้นดีเคแหละเออกู
ใช่
เออแบบ
จำชื่อไม่ได้
หล่อมากเหมือนพระเอกมาก
หล่อมาก
เออที่หล่อๆใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
เหมือนแบบยิ่งเดย์ไปเรื่อยๆยิ่งอยู่ไปเรื่อยๆยิ่งหล่ออะ
ผมด
ถ้าไม่ใช่ทวงได้นะคะ
อืมทำไมได้
โอ้หล่อ
ำไม่แต่
ทอง
มาก
คือ Seventeen อะ
เท่าที่นับมาตอนนี้ชื่อมันครบแล้ว
Seventeen อะตามมาตลอดทุก comeback เว้ยแล้วพอมันจบ comeback อะเราก็ไปตามวงอื่นทำให้เราลืม
อ่าอ่าใช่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 
member เพราะเราไม่ได้ตามแบบว่าเจาะตลอดไงแบบก็ดูแค่ไลฟ์ดูแค่นั้นไม่ได้ดูตามรายการ
อืม คือเป็นวงที่ชอบแต่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตามขนาด
ไม่ได้เป็นกะหลัด
ใช่ใช่
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่ เพราะใครมันจะไม่เสพผลงานดีๆถูกปะอ่
อ่ะถูก
อ่า
า
อ๋อไข่เบอร์นี้ว่ะ
เพดิตเพดิต
เพดิต
โดนกินไปแล้วนี่ค่ายอ่ะ
จีอ่ะ why do it now
โอ้กูชอบมากตอนที่ ชีร้อง Bang อ่ะ Seventeen อ่ะอันนั้นชอบมากกูฟังบ่อยมาก
จริงเหรอ
เอาไม่เคยฟังเหรอ
Forget
มันจะมี Bang มันจะมีเวอร์ชันของ After เป็น origi ใช่ไหมแล้วก็มี Seventeen ก่อนแล้วค่อยมาเป็น ไอ้นี่มาเป็นพิตติน
อืม
ชอบมาก Seventeen School Up เนี่ยกูชอบมาก
อ๋อเหมือนเคยฟัง
เออนี่ชอบมาก ต้องไปดูที่ชีห้าคนร้องร้องบีคอร์ดเป็น ballad อ่ะเพราะมาก
อืม
Seventeen อ่ะ
ได้
มึงเอาอีดอกเนี่ยมันแบบทำ
เอาไปเก็บ
มีไม้แรงๆแข็งๆไหม ทีเดียวอ่ะเดี๋ยวกูทำเอง
ห้องมึงมีไหมอะ
อย่าฟ้องตำรวจแล้วกันเดี๋ยวกูจัดการเอง
แหมอีดอกปกติก็เต้นกันนะ
ไม่ใช่ตรงนี้เพราะกูไม่เคยเต้นตรงนี้ค่ะ
เออเพราะกูมันจะมาเต้นเหี้ยอะไรตรงนี้ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเอาเดี๋ยว
เนมแม่กูว่าถ้าไม้ไม่ไม้หาไม่เจอกูว่ารองเท้าตรงเนี้ยใกล้ มึงหยิบมาสักข้างหนึ่งดิ
กูกลัวว่าจะตายเพราะกิน
Seventeen อะไรเฮีย แควนฉันแบกแควนฉัน
ไม่ก็เอาหน้ามันอะจุ่มลงไปในรองเท้า
เดี๋ยวมึงเจอ
โดนแน่บ๊าย
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายยัง
เอ้ย
บาย
ไม่ไปหรอ โอ้น้อยออก
ว้าย
มึงไม่ออกข่าวกันวะเมื่อกี้มึงออกข่าวกันอ่ะ
ไป
แล้วก็ใส่กางเกงตัวเดิมเว้ย